หมุนไหวแน่เนาะค่ะเนาะมาคนเดียวเนาะค่ะลุงบัตร เอาหญ้าอยู่เนาะค่ะเนาะไปเอาหญ้าอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะตั้งสองรอบเนาะค่ะจะสิพอกินเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้ผมส่งเสียงทำดิ Channel เนาะค่ะเนาะค่ะมันกำลังสิพาน้องงัวน้องควายเนาะค่ะเนาะไปกินหญ้าอยู่สวนหอยเฮาเนาะค่ะ ลุงบัตรก็เอาหญ้าไปลงไปเวทีเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ มันนี้ก็สายเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้หญ้าเนาะค่ะนี่ค่ะ กำลังเดินทางเนาะค่ะเนาะ ไปแต่แววรีบเร็ววันนี้บรรยากาศกะ เมฆร้ายเนาะค่ะเนาะ ไปไปไปเร็ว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  น้องงัวก็เร็วเร็วเนาะค่ะเนาะน้องควายก็สา ค่ะไปไปไป หมุนไหวแน่เนาะค่ะเนาะมาคนเดียวเนาะค่ะลุงบัตร เอาหญ้าอยู่เนาะค่ะเนาะไปเอาหญ้าอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะตั้งสองรอบเนาะค่ะจะสิพอกินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็เอาน้องควายออกมาน้องงัวออกมารอลุงบัตรเนาะค่ะเนาะลุงบัตรก็เอาหญ้าไปแล้วรอบหนึ่งเนาะจ้ะแต่ว่า ยังไม่ทันพอก็เลยกลับขึ้นไปเอาอีกรอบหนึ่งหญ้าก็ตัดไว้ด้วยที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่เหลือแต่สิพาโมเพิ่นนี่ค่ะน้องว่าน้องควายลงไปกินหญ้าเนาะค่ะเนาะ หาแวะหาแวะไปเร็วเร็วเร็ว ไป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  ค่ะ สองดำของเฮาค่ะเนาะ น้องงัวก็ย่างเร็วเนาะค่ะ อ่ะแต่แววเร็วๆใส่ไล่น้องงัวเร็วๆเขาบางตัวก็สาบางตัวก็เร็วเนาะจ้ะเนาะ ไป วันนี้เมฆร้ายเป็นพิเศษเนาะค่ะเนาะแล้วถ้าเบิ่งว่าสิตกบอลเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานมันก็ตกมาให้อยู่เนาะค่ะเดี๋ยว บ่มากมายเป็นไหนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ มองได้พิธีสูงเพิ่นก็ยังบ่ทันมีน้ำหรอกค่ะ อ่าพิธีลุ่มน้ำเพิ่นก็หลายอยู่เนาะค่ะ ไปแต่แววแล้วแต่แวว เพิ่นสิก็สิฟ้าวแล้วนอนน้ำห่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มันห่อนเนาะค่ะเนาะอยากนอนน้ำแล้วแต่แววของเฮา บ่เคยได้นอนน้ำเนาะค่ะเนาะ ไปเร็ว นี่ หลานนี่ชื่อนะนะสอบจกอ่าข้างทางเนาะค่ะเนาะ อ่าทิมไปหันละ น้องวัวของเฮาแล่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝ่าวสิไปกินหญ้าเอาแต่แววแล่นมั่งเอาเร็ว ค่ะ ตอนเช้ากะ ไปหาหญ้าเนาะค่ะเนาะตอน ค่ะ สายๆก็เพิ่นออกมากินเนาะค่ะ อยู่ขอกบ่ไหวเนาะค่ะเนาะของอยู่ร่นบ่ได้กะลานี่ขอกเพิ่นสิเปียกแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปแต่แววไป เพิ่นออกมาเพิ่นได้ย่างแน่ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ได้มากินน้ำหอย ค่ะ ว่าเอาบางโตก็เร็วเร็วเนาะค่ะ บางโตก็สา สาสุดก็เป็นผู้บ่าวโตโตนี่นะคะ อ่ะไปแต่แววแล้ว แต่มันนี้อากาศก็ดีกว่าเมื่อวานเนาะค่ะเนาะเมื่อวานสิฮ้อนแห้งเนาะค่ะเนาะบรรยากาศเมื่อวาน มื้อนี้ผิดกันเนาะค่ะเนาะ ลงว่าเฮาเปล่าให้แล่น บรรยากาศเมื่อวานสิฮ้อนแดดแล้วก็บรรยากาศอึมครึมแต่มื้อนี้ถึงมีลมเย็นแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวของเฮาเร็วแฮง ค่ะ เป็นน้องควายเนาะค่ะเนาะ ลุงบัดก็เอาหญ้าตามมาแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะ แล้ว ค่ะ หญ้าไปได้รถหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ขนไปทีเดียวบ่พอบ่ได้เนาะค่ะเนาะต้อง เอาไปสองรอบเนาะค่ะเนาะ น้องควายก็สิแล่นนำก้นลุงบัดแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้เนาะค่ะ แล่นเลยค่ะน้องควายของเรา นี่ค่ะบรรยากาศท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเมฆหลายหลายเนาะค่ะ มันเจอดำเขาก็มักนอนน้ำคือกันเนาะค่ะเนาะไปลงกินน้ำเนาะค่ะเนาะนะคะ จ้ะ จอกแหน่ก็ลอยมาในน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำก็ลดลงหลายอยู่เนาะค่ะ บรรยากาศน้ำห้วยกับ อากาศของเรามื้อนี้ก็ลมเย็นเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ น้องงัวน้องควายของเราก็ ถึงสวนหญ้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ย่างประท่านเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเห็นรถอ่า ลุงบัตรขนหญ้าผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นแล่นในกลุ่นเขาเนาะค่ะเนาะหอดสวนเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ ย่างประท่านเพิ่นค่ะ เพิ่นแล่นเอาเนาะค่ะเนาะเมื่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเขากำลังจะสิ ย่างไปหาเพิ่นอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเพิ่นก็มาหอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ได้กินหญ้าที่ลุงบัตรกองไว้ให้แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าได้กินหญ้ากองใหญ่เลย ค่ะก็สิหาได้มื้อนี้ก็สายเกือบเที่ยงแล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะ งัวของเราเลยค่ะ จ้องมื้อนี้จ้องคนละกองเลยบ่ญาติกันนะคะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศเมฆลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มื้อนี้ก็มีลมแน่เนาะค่ะเนาะบ่บ่อึมครึมเนาะค่ะ ช่วงนี้น้องงัวของเฮาก็ พอมีหญ้ากินเนาะค่ะเนาะหญ้าหวานหน่อยแน่หญ้าในกระแทนาแน่เนาะค่ะ เพราะว่า ปีนี้น้ำเพิ่นมาสาเนาะค่ะ ในกระแทนาก็ได้ตัดเนาะค่ะเนาะปกติในกระแทนาช่วงนี้ก็ น้ำสิท่วมเบิดเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ตัดเนาะค่ะ ก็เลยมีหญ้ากินเนาะค่ะบ่ได้อึดอึดอ่าอึดหญ้าปานใดเนาะปีนี้เนาะค่ะเนาะ ทุกปีต้องไปหาหญ้าไกลเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมเนาะค่ะ นี่ค่ะถือใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะผู้ละ กินผู้ละกองผู้ละกองเนาะค่ะเนาะว่าตัวไหนสอบกินในกันเพิ่นก็กินในกันเนาะค่ะเนาะ ผู้บ่าวโตโตของเฮานี่ค่ะ ก็ต้องญาติกันเนาะค่ะนี่ค่ะ ปกติเพิ่นมาหอดใหม่ๆแล้วเพิ่นสิญาติกันมื้อนี้หญ้าเพิ่นสิ ถือปากเพิ่นแหน่เพิ่นสิมักหญ้าสั้นๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ส่วนน้องแต้วแววของเฮาโอ้นี่ค่ะ แต้วแววของเฮา กินหญ้าคำใหญ่ แต้วแวว ค่ะ อันนี้แม่หน่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กินน่ะอิ่มแล้วก็สิได้ นอนน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะนอนน้ำแล้วก็นอนต้มค่ะ แล้วก็สิเตรียมตัวกลับบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ